สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลิกาสเปนเกมที่ ยี่สิบเอ็ด ประจำเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบ มกราคม เริ่มกันที่เซลตาบิโกเปิดบ้านเอาชนะโอซาซูน่าไป สองศูนย์ จากฮูโกมอโลและก็ซันติมีนา ส่วนอีกคู่หนึ่งบาเลเซียเสมอกับเซบีย่าไป หนึ่งหนึ่ง นะฮะ เกมนี้เนี่ยเซบีย่านำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากมุกตาดิคาบี้ของทางบาเลเซียเนี่ยทำเข้าประตูตัวเองไปนะฮะ ก่อนที่เจ้าบ้านก็มาไล่ตีเสมอได้จากกอนซาโลเกรเดส นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนของทั้ง สี่ ทีมในตอนนี้เนี่ยเซบีย่าก็ยังอยู่อันดับที่ สอง ครับ มี สี่สิบห้า คะแนน ตามหลังจากฝูงมาดริดอยู่ สี่ คะแนน บาเลเซียขยับมาอยู่ที่ เก้า ฮะ หลังจากเก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบเก้า คะแนน เซลตาบิโกขยับมาอยู่ที่ สิบสอง ฮะ หลังจากเก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบหก แล้วก็โอซาซูน่าอยู่อันดับที่ สิบสาม มีอยู่ ยี่สิบห้า คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นเบนเซม่าที่ซัดไป สิบเจ็ด ประตู และโปรแกรมในคืนวันพฤหัสนี้ยังมีเกตาเฟ่เปิดบ้านเจอกรานาดา ส่วนเกมนัดต่อไปนัดที่ ยี่สิบสอง ครับ คืนวันศุกร์นี้ก็จะมีเอสปันยอนเปิดบ้านเจอเลเบเตส ตามด้วยคืนวันเสาร์ก็จะมีเลบันเต้พบกับกาดิส บีริวเจอกับมายอร์กา เซบีย่าเปิดบ้านเจอเซลตาบิโก แล้วก็แอตมาดริดจะพบกับบาเลเซีย ส่วนเกมในวันอาทิตย์นี้ก็จะมีกรานาดาเปิดบ้านเจอโอซาซูน่า เรอัลมาดริดพบกับเอลเช่ ราโยบาเยกาโนเจอกับบิลบาว โซซิดาดพบเกตาเฟ่ แล้วก็อาราเบสจะเปิดบ้านเจอบาร์เซโลนา